กล้องหน้าติดตั้งกับจอ Android นะครับ ติดที่บนกระจกนะครับ ตัวอย่างคันนี้เป็นรถเชฟโรเลต Optra นะครับ นี่ครับ พอเวลาเราเปิดเครื่องเนาะ สมมติว่าผมปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่อง พอเวลาเราเปิดเครื่อง เปิดเครื่อง ตัว กล้องจะบันทึกทันทีนะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ จะบันทึกทันที จะทำงานพร้อมกับ จอ Android เลยนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ กล้องบันทึกทันที เรามาดูการทำงานนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กล้องกำลังบันทึกแล้ว บันทึกภาพได้ บันทึกเสียงได้ มีฟังก์ชัน การเตือนด้วยนะครับ ตรงนี้มาดูตั้งค่านะครับ ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ตรงนี้เราไม่ไม่เพิ่มเนาะ เรามาดูการบันทึก เสียงบันทึกข้อมูล จี พี เอส บันทึกเวลาบันทึกนะครับ สามารถปรับ ความสว่าง ความมืดของจอได้นะครับ ถ้าขับกลางคืนแล้วก็เปิดให้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้บันทึก มืดๆได้นะครับ จะได้สว่างเห็นเนาะ ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ สมมติว่า Memory เต็ม เราก็สามารถลบ Memory ได้นะครับ อันนี้เป็นตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ครับ ระบบช่วยผู้ขับขี่นะครับ ก็มี เสียงเตือนระบบ เอ ดี เอ เอส เสียงเตือนการกันชนหน้า การเปลี่ยนจราจร ยานพาหนะด้านหน้า เตือนด้วยเสียง แล้วก็เปิดใช้ เสียงเตือนเมื่อใช้ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เตือนอาการง่วงนอนของผู้ขับขี่ด้วย ฟังก์ชันนี้ต้อง ใช้ดูนะครับว่าจะเตือนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่เราก็ต้อง ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ครับ ตัวก็จะทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ เรามาดู ตอนนี้เราใช้ความสว่างที่ แปดสิบ นะครับ ก็จะออกขาวๆหน่อย นี่เลยครับ ติดบนกระจกนะครับ เราขับรถ ตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็จอก็ทำงาน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านซ้ายนะครับ ถ้าดูจากด้านนอกนะครับ แต่ฟิล์มใส ฟิล์มใสนิดนึงนะครับ จะเห็น อมองไปก็จะเห็นตัวกล้องเลยนะครับ อันนี้ตำรวจ ตำรวจเห็นกล้องนี้ก็ ตำรวจก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ติดแล้วดูดีนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับของช่างต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีทีมงานตอบกลับนะครับ ร้านอยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้สามารถมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ